ทักษิณคือคนที่ต้องออกมาต่อสู้กับพรรคก้าวไกล เราลองมาดูกันว่าในอีก 3-4 ปีข้างหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมหรือว่าพรรคที่มีอุดมการณ์แข็งแกร่งแบบพรรคก้าวไกลพรรคไหนจะสามารถชนะหัวใจคนไทยทั้งประเทศได้ระหว่างพรรคที่เคยตบัดสัตย์กับประชาชนนับครั้งไม่ถ้วนกับพรรคที่มีความสง่างามตรงไปตรงมาแคร์ความรู้สึกทุกด้านของคนไทย
ชื่อนะคุณทักษิณไม่อยู่เฉยๆหรอกแกออกมาแกต้องมาบัญชาการทางการเมืองแน่นอนเลยแต่คงจะไม่บัญชาการตรงๆหรอกนะแกก็จะมีคนใกล้ชิดของแกเยอะแยะมากมายที่คอยจะเอานโยบายของแกไปดำเนินการต่อ นะครับบ้านเมืองต่อไปนี้ คุณทักษิณก็คือคนที่จะต้องมาต่อสู้สู้รบกันในสนามการเลือกตั้งสู้กับพรรคก้าวไกล นะ พรรคก้าวไกลก็ต้องสู้กับทักษิณเพราะตอนนี้ในประเทศเรามันมีแค่ พรรคการเมืองสองพรรคใหญ่ก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกลนอกนั้นก็เป็นพรรคเล็กพรรคน้อยหมดแล้ว นะครับสนามเลือกตั้งครั้งต่อไปทักษิณก็จะมาถือธงนำ และสู้กับ ก้าวไกลโดยพรรคเพื่อไทยนั้นก็จะมีทักษิณถือธงในนามของกลุ่มอนุรักษ์นิยมก็ประกอบไปด้วยเพื่อไทยภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ คนเหล่านี้ก็จะรวมตัวกันซึ่งจะมากกว่า250นะแน่นอนนะครับนะแล้วก็จะทำให้พรรคก้าวไกลอาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาลตลอดไปหรือเปล่าเพราะจะต้องไปหาเสียงให้ได้ถึง250ไม่ใช่ง่าย เพราะฉะนั้นฝ่ายค้านก็จะมีพรรคเดียวคือพรรคก้าวไกล นะพี่น้องประชาชนก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับอีก 3-4 ปีข้างหน้า นะอีก3 ปีกว่าเนี่ยท่านจะเลือกพรรคอนุรักษ์นิยมหรือจะพรรคที่เป็นเสรีนิยมก็อีก 3-4 ปีข้างหน้าก็ลองดูนะครับการที่พรรคก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาลมีกรณีเดียวต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งเกิน250เสียง นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ ทราบ นะครับเรื่องสถานการณ์การเมืองในวันนี้ นะครับเดาไม่ยาก นะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับ นะเดาไม่ยากครับพี่น้องครับ นะวันนี้ มันเป็นเรื่องที่เดาไม่ยากเลย นะครับว่า ประเทศเราก็จะมี นายกสองคน นะครับนายกตัวจริงก็ออกจากคุกมาแล้ว นะครับก็ดูนะครับว่าออกจากคุกมาปุ๊บหายป่วยเลยหรือเปล่าชกมวยเลยนะครับชกมวยว่ายน้ำ เตะตะกร้อหรืออะไรต่างๆนะครับร้องเพลงหรือเปล่านะครับ นะออกจากคุกเนี่ยหายป่วยเลยไหมก็ดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะ เป็นป่วยทิพย์หรือป่วยจริงอย่างไร ก็ดูกันต่อไปผมก็คอยติดตามนะครับ
Music.